เป็นไงครับเนี่ย ได้ไหมน้องเบิ่งดูขาน่ะ โอ้ยบวมคักเนาะ บวมหลายคักว่ะ
บวมบวมมันนั่นน่ะบวม เฮ้ย เฮ้ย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  มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาอีกแล้ว
ผมมากับความเมาสวัสดีครับลูกพี่ครับ
เออสวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดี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 
อ้าวหมอปลาสวัสดีครับ
เออ
ครับผมสวัสดีครับ
ได้ยินว่าขาเป็นอย่างตกห่านเวทีหมอลำ
โอ้ยซ้ำนี่มันไกลหัวใจ
เป็นไงอ้าว
ไกลหัวใจไกลหัวใจ
ว่าเป็นยัง
บอกกะล่าแล้วดอก
น้องมีของมาต้อน
มันต้องจังซัน
นะ
มันต้องจังซี่
เรียกว่า
เอาวางลงวางลงวางลง
ไปมามันต้องมีของเหนียวติดไม้ติดมือ
เออมันต้องมีของมีของตัว
มีของติดไม้ติดมือมาต้อนครับ
มาเออ เออ
จังเสียละ
เห็นว่าพอได้พอได้ชิมมาสองสามมือละขาบวม
เออ ตาบัวบริซิม
เออเนี่ยมันต้องจังซี่มันต้องจังซี่
ต้องจังเสียละ คือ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 
เห็นไหม
เนี่ยอันนั้นนั่งนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
เสียนั่งมองไหนล่ะ
สินั่งมองไหนมึงอยากนั่งมองไหนมึงนั่งมองหันน่ะมึง
โอ้ยมันสวนนะ
โอ้
สัวค่ะ
กับวางสั่นแต่แรก เป็นไงครับเนี่ย ได้ไหมน้องเบิ่งดูขาน่ะ โอ้ยบวมคักเนาะ บวมหลายคักว่ะ
บวมบวมมันนั่นน่ะบวม
มองนี้บ่
อ่า
โอ้โหหาขวบเอ้ย
อีหยังอีก
กูว่ากูสัวแล้วมึงสัวค่ะก็กูอีก
เป็นหยัง
มันนั่งอย่างทั้งข้อกูกูน่ะบ่นั่งแม่บักหลายแม่
มึงวางไหนเมื่อกี้นี่
นั่งมองไหนก็ได้มันบ่โอ้ยมันบ่แม่มันนั่งทั้งข้อกูมึงนั่งมองไหนก็ได้
เออ นั่งมองไหนก็ได้จะอึดจักอยาก
มันบ่แม่บ่นั่งเนี่ยคอคนเนี่ย
มองนั่งไหม
บ่บ่อยากโอ้
มันสวยหรือว่าหมอปลาสัวเดี๋ยวผู้เอเนี่ยสัวคักเอ
สัวค่ะสัวสัวแห้งสัวแห้ง
เอาหามองนั่งหามองนั่ง
จากแล้วเนาะ
งึดงึ
เออ
ดงึด
เดี๋ยวนั่งมองไหนอีก นี่มองนั่ง
โอ้ยมึง มึงสัวหรือมึงแกล้งสัวมองอึดมองนั่งจะอึดจักอยากโอ้ยเนาะนั่งมองไหนก็ได้นั่งรถ
ไปก็ได้ อยากนั่งสบายนะเว้ย เว้ย
อีหยังเนี่ย
เอาเหี้ยบอกนั่งมองไหนก็ได้
โอ้ยมีแต่คนสัวๆเนาะอยู่น้ำกูเนาะหามึงเลยไอ้บ้าพูดข้างหน้ากูน่ะ โอ้ยหามึงเลย
ก็วางสั้นแต่ที่แรกนะเฮ้ย โอ้ยหาแก้วมาหมอปลา
กูน่ะนายแต่ละมือแต่ละเว้น
มาลูกพี่เฮ้าปะนี่
งึด
มีแต่ซุ่มสัว
แต่ละคน
ไม่ได้กินมาหลายมื้อแล้วมามาสลองเฮ้าสลอง
ๆกูไม่อยากระเบียกู กูอยากเตะมึงตอนเนี้ย
โอ้ยเนาะ
กูของ